สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม MSC Channel นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับผมซึ่งคลิปล่าสุดของ Black Clover M ผมเนี่ยก็คือตอนสุ่มแอตตาใช่ไหมแล้วเหมือนว่าในคลิปนั้นอ่ะผมจะเคยบอกคนดูไว้ว่าถ้าผมปั้นแอตตาสุดปุ๊บผมก็จะมารีวิวแอตตานะครับผมแต่ผมดันไม่ได้ทำคลิปนั้นซะได้นะครับผม ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมที่วันนั้นผมพูดไปว่าผมจะทำคลิปรีวิวแอสตาแต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับผมโอเควันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาทำคลิปรีวิวแอสตาเป็นการไถ่โทษแต่อย่างใดนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาสุ่มตัวละคร limited ตัวใหม่นะครับผมก็คือเจเมเลโอเลโอนานะครับผมก็เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับผม18 เมษายนนะครับผมแล้วก็วันนี้มีโค้ดแจกด้วยนะครับผมก็คือโค้ด Welcome เมเลโอนะครับผมก็คือ Welcome เมเลโอเลยก็คือให้เราไปใส่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับผมแต่ ที่ผมจะไม่ได้ของนะเพราะว่าผมใส่ไปแล้วเมื่อเช้านะครับผมนี่พิมพ์แบบนี้ไปเลยนะ นี่ Welcome เมเลโอ แบบประมาณนี้เลยนะครับผม Welcome เมเลโอนะแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับผมแต่รหัสนี้ได้ถูกรับแรกไปแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็ไปใส่ได้นะครับผมเพราะว่าโค้ดนั้นเนี่ยคุ้มมากนะครับผมได้ตั้ง10ตั๋วเลยนะครับผมก็คือ10ตั๋วในการสุ่มเลยนะครับผมนะก็นะครับผมจำไว้นะครับผม Welcome เมเลโอนะครับผมก็ไปใส่กันได้นะครับผมตามที่ผมสอนเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือตัวกดตรงรูปโทรโข่งนี้แล้วก็กดลงมาตรงรหัสแรกรับนี้นะครับผมนะแล้วก็ไปสุ่มได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวเจเมเลโอเลโอนานะครับผมตอนนี้ตั๋วสุ่มผมก็มีดองไว้ที่85ตั๋วนะครับผมแล้วก็เพชรดองไว้อีก 23,000นะครับผมก็มาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถทำมัน5ดาวได้โดยที่ ไม่ต้องใช้เศษอเนกประสงค์ในการแลกดาวหรือว่า จะสุ่มได้5ดาวเลยภายใน200ตั๋วหรือเปล่านะครับผมก็คือภายใน200ครั้งนะเพราะว่าเกมนี้มันการันตี200ครั้งนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมจะดวงดีไหมสำหรับการสุ่มเจเมเลโอเลโอนานะครับผมเพราะว่าผมกลัวมันหลุด rate มากเลยนะครับผมถึงแม้ว่าตั๋วดำหรือว่าเพชรผมมันจะเยอะขนาดนี้นะครับผมแต่ ผมก็รู้สึกว่าผมกลัวมันจะหลุด rate นะครับผมว่าผมสุ่มหลายตู้มาแล้วมันหลุด rate บ่อยมากนะครับสำหรับเกม Black Clover นะไม่เหมือนตอนซีซั่นแรกนะครับผมที่เกมมันเพิ่งเปิดแรกๆนะตอนเกมเพิ่งเปิดแรกๆนี่คือแบบโอ้โห rate กำลังดีเลยตอนนั้นอ่ะแล้วพอแบบเปิดมาหลังๆปุ๊บคือ rate เริ่มเกลือละนะครับผมนะไปเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ไปก่อนเลยครับผม10ใบนะปุ๊บ ก็ประตูเกลือมาแล้วนะครับผมเราก็กดข้ามเลยแล้วกันนะครับผม เปิดมาก็ประตูเกลือแล้วนะครับผมขอกดข้ามไปนะ
君も僕。
รอบที่20ประตูทองไหมประตูทองไหมประตูทองไหมประตูทองนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไอ้แก่มันจะลืมตาหรือเปล่า ลืมตาไม่ลืมนะครับผมแหม ไม่ได้สุ่มนานแล้วนะเกม Black Clover น่ะเพราะว่าผมดองตั๋วมาเพื่อเจ๊เมเลโอน่าเลยไง คือตัวล่าสุดที่ผมสุ่มก็คือเจ๊แม่มดนะครับผมเจ๊แม่มดนี่ก็เอาผมหนักเหมือนกันนะเจ๊แม่มดอ่ะ ประตูทองอีกแล้วนะครับผมแต่เสื้อนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเราดูมันจะลืมตามันไม่ลืมนะครับผมอันนี้ครั้งที่30แล้วนะครั้งที่30ก็ยังไม่ลืมตานะครับผมสำหรับไอ้แก่นะครับผม หลายคนจะหมั่นไส้ไอ้แก่นี่มากนะสำหรับเกม Black Clover นะครับมันจะมีแบบคนแบบส่วนใหญ่เลยที่จะหมั่นไส้มันนะครับผมว่ามันชอบแบบชอบเกลือไงชอบไม่ลืมตาไง อันนี้ประตูเงินนะครับผมกดข้ามเลยดีกว่า โอ้โหเกลือจริงๆนะครับผม40ใบแล้วนะ40ใบแล้วก็ยังไม่ออกนะครับผม50ใบนะ ปุ๊บโอ้ประตูเงินอีกแล้ว ไปเกลือเกลือแบบยับๆเกลือแบบยาวๆนะครับผมสำหรับ เจเมเลโอน่า60ใบนะครับผมประตูทองมาแล้วนะครับผมรอบนี้มันต้องออกนะไอ้แก่มึงต้องลืมตานะครับผม ลืมตาสวย และทอง จะมา2หรือเปล่ามา2หรือเปล่าโอเคมา1นะครับผม อันนี้เราก็มาลุ้นนะว่าเราจะได้อะไรนะครับผมแต่ผมขอได้การ์ดด้วยนะขอทั้งตัวทั้งการ์ดนะครับผม ภายในการสุ่ม200ครั้งนี้นะ ขอทั้งตัวขอทั้งการ์ดนะครับผม ปึ๊บเมเรโอน่าจะเป็นรูปอะไรวะ ไม่ใช่นี่โคเวอร์
私が貴様らをしごいてやる。
ฉันจะเคี่ยวกำพวกแกเองนี่ไงครับผมได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจเมเลโอเลโอนาสำหรับ
たるんでるようだから鍛え直してやる。
ID ของผมนะครับผมกดข้ามเลย yes ได้ภายใน60ใบนะครับผมนะแต่อย่างที่ผมบอกผมจะสุ่ม ครบเลย200ใบนะครับผมก็คือ200ครั้งผมจะสุ่มไปเลยนะครับผมไป ปุ๊บได้มาแล้ว1ตัวนะครับผมประตูทองอีก1ครั้งนะครับผมกดข้ามเลยดีครับปั๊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 บ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไปครั้งต่อไปครั้งที่80นะครับผมปึ๊บไม่ประตูทองอีกแล้วแต่ก็ชุดเกลือนะครับผม ปึ๊บขอการ์ดนะไม่อยากไปสุ่มตู้การ์ดนะครับผมอยากสุ่มตู้ตัวละครนะ เพราะแบบจะได้ทำ5ดาวไงเพราะว่าผมไปดูรีวิวใน YouTube มาเขาบอกว่าเจเมเลโอเนี่ย5ดาวถือว่าเก่งอยู่นะครับผมนะ ซื้อเพิ่มอีก5ใบครั้งที่90ปรับ ปรับโอ้ประตูทองนะแต่ผู้หญิงชุดเกลือ แล้วก็ไอ้แก่ก็ไม่ลืมตานะครับผม ลืมยากจริงๆเลยนะไอ้แก่ ปึ๊บมีบ โอเคครั้งที่100นะครับผมใช้เพชรซื้อนะรอบนี้ ปั๊บ ปึ๊บ ประตูทองนะครับผมผู้หญิงหลังชุดขาวแล้วจากนั้นก็ลืมตาไส้แก่นะครับผมรอบนี้เอามาทั้งตัวมาทั้งการ์ดเลยนะครับผมไม่ได้โลภมากนะแต่เป็นการขอโอ้โห ขอการ์ดก็ได้อะ การ์ดหรือตัวก็ได้มาเลย กระทิงดำ โอเคนึกว่าจะหลุด rate <laughs> เสียว กระทิงดำ
団長の俺が気張らねえわけにはいかねえな。
นั่นไงถึงจะเป็นหัวหน้าหน่วยฉันก็ต้องพยายามอย่างหนักเหมือนกันโอ้ยามิแดงตอนผม
おうバカ。
ไม่มีสุ่มไม่เคยออกแต่พอผมได้มาแล้ว ครั้งหนึ่ง หลุด rate เฉย นะ เดี๋ยวผมจะมีแบบพยายามประหยัดเพชรนะครับผม พยายามประหยัดเพชรโดยการ เอาอันนี้มาแลกนะครับผม20ใบเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องสุ่มกันอีกยาวๆอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็เกลือนะครับผม ได้มาอีก10ใบฟรีๆแล้วจากนั้นเราก็กดสุ่มไปเลยครั้งที่110นะครับผมประตูทองหลังขาวแล้วก็ไอ้แก่ลืมตาอีกหนึ่งครั้งที่ไม่ลืมนะครับผมแต่การที่ไม่ลืมตาเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้ทองนะแต่รอบนี้ไม่ได้ นะมันก็คือมีโอกาสนั่นแหละ ขอการ์ดได้ไหมนะ อย่าให้ผมต้องไปสุ่มตู้แยกเลยนะ ปึ๊บ ประตูทองเอ้ยประตูทองออกมาเจือนะโอ้โห ออกมาเจือคือออกมาบ่อยนะครับผมภาษาเหนือ <laughs> โอ้ไม่ได้ เซ็งว่ะ ครั้งที่120ปรับ ประตูทองอีกแล้ว ผู้หญิงหลังขาวอีกแล้วแล้วแกจะลืมตาอีกครั้งไหมลืมครับผมรอบนี้ ขอทอง2ได้ไหม double ทองอ่ะป๊าบ ป๊าบโอ้โห การ์ดไม่ใช่ตัวละครใช่ไหม ปื๊บตัวละครนะครับผมไม่ใช่การ์ดแต่เป็นตัวละครนะฉันจะเคี่ยวข้ามพวกแกเองย่า กดข้ามเลยนะครับผม ได้มาแล้ว2โตนะครับผมสำหรับเมเลโอนานะ สุ่มไปแล้ว30ได้มาแล้ว2โต รอบที่140ปั๊บประตูทองอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ผู้หญิงชุดขาวนะครับผมลืมตาอีกครั้งไหมแกลืมตาอีกครั้งนะครับผมรอบนี้ลืมตาติดต่อกัน2ครั้งนะรอบนี้ขอทอง2ได้ไหมขอทอง3 <laughs> ทอง3การ์ดต้องมาแล้วการ์ดมึงห้ามหลุด rate เกม ห้ามหลุด rate โอ้โหได้แม่มดชัวร์
私はこの森の女王、
<laughs> ได้แม่มดมา 1ตัว
すべての魔女の母なる存在。
อ่ะอีก2 ทอง ขอการ์ดกับเมเลโอนา
しかと見せてもらう。
ขอการ์ดกับเมเลขอการ์ดกับเมเลโอนาขอการ์ด อย่าบอกนะว่าเติร์ดไอ โอ้ยชิตกใจหมด การ์ดเมเลโอนาเมเลโอนา ปึ๊บโอเค cover ไม่มี cover ไม่มีสีทอง เฮ้ยเฮ้ยเมเลเมเลเมเลโอ้อย่าบอกนะว่าเติร์ดไอ
私の憎悪、
นั่นไงแกรับความเกลียดชังนี่ไหวหรือเปล่าลิศ
お前たちに受け止めきれるか。
ไม่ใช่ลิศนี่ว่าฟ้าหน้าสามตาเอ้า ได้ฟ้าหน้าสามตาได้ตัวใหม่มาอีกหนึ่งทองอีกหนึ่งทองอย่าบอกนะว่ากระทิงดำโอเคตกใจหมด ตกใจหมดไม่ได้การ์ดแน่นอนเลยว่ะโอ้แม่มดอีกละพอเลย ออก3นะทองออก3นะ แต่รูเลต การ์ดจะไม่ได้เลย โอ้ได้ฟาน่ามา1ตัวฟรีๆแม่มดมาทำไมเนี่ย ไปต่อ ครั้งที่150โอเคเมื่อกี้มันดวงดีไปละรอบนี้เราจะเกลือแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันออก3ไง เพราะว่าเมื่อกี้มันออก3ทองเลยไงโอ้ ออก3แต่ไม่ได้อะไรเกี่ยวกับเมเลโอน่าเลยเมื่อกี้ เกลือจริงๆนะครับผม อ่ะทองอีกละ อ่ะประตูโอ้เกลือนะครับผมรอบนี้ การ์ดจะไม่ได้เลยนะจะบอกว่าผมต้องไปสุ่มตู้การ์ดแยกอะ ไม่เอาน่ะ นะ ปั๊บ ประตูทอง โอ้หลัง อีกกี่ครั้งเนี่ยจะการันตีแล้วเนี่ย อีกกี่ครั้งผมจะการันตีแล้วทำไมตู้นี้แม่มดมันออกง่ายจังวะทำไมตอนผมสุ่มตู้เลทแม่มดออกยากยากนะ ปึ๊บครั้งที่170แล้วนะครับผม ครั้งที่180ดิ180ประตูทองอีก2ครั้งจะการันตีหลังขาวหลังขาวแบบนี้ หลังขาวนี่แกลืมตานะครับผมขอการ์ดเอาการ์ดมาให้กูเดี๋ยวนี้นะไม่อยากไปสุ่มตู้การ์ดแยก นะ ปึ๊บโอ้การ์ดไม่ออก กระทิงดำอีกละ โอเคนึกว่าจะออกตัวขอการ์ด ขอการ์ด การ์ด เฮ้ย การ์ดได้ไหม การ์ดการ์ด การ์ด การ์ดตัวละครเฮ้ย การ์ดการ์ดโอ้ ตัวละคร <laughs> โอ้เติร์ดได้อีกละ โอ้เติร์ดไอมึงเอามาทำไมอ่ะ ไม่ได้อยากได้เลยการ์ดไม่ออกอะ โอ้ครั้งที่190จะการันตีละ มา ถ้าครั้งนี้ไม่ออกก็นั่นแหละตามนั้นโอเคไม่ออก มาไปดูการันตีเลย <sighs> อย่าบอกนะผมต้องสุ่มตู้การ์ดแยก ไม่เอานะ เพชรละ10,000น่ะโอ้นึกว่าจะประหยัดเพชรได้เยอะรอบนี้อุตส่าห์ดองตั๋วไปตั้งเยอะ85ใบนะครับผม สุดท้ายก็ต้องได้มาเปลืองเพชรอยู่ดีนะกับการสุ่มหาการ์ดนี่แหละ ขอการ์ดได้ไหมรอบนี้ นะทองออก3อีกแล้วนะ ออก3อีกแล้วนะ ขอให้มันได้ตัวดีๆบ้างเถอะ ให้มันตรงกับตัว rate ที่มันอัพอะเข้าใจไหม โอ้ได้
何？おじさんの力が必要？おじさんも娘。
โลตัส โลตัสการ์ด การ์ด การ์ด เฮ้ย เอาจริงดิ เมเลสวย
紅蓮の炎で燃え尽きよ。
โอ้ไม่ใช่เมเลเฟอร์โกเลียน
紅蓮の獅子。
การ์ด การ์ด โอ้โอ้ชิตกใจหมดนึกว่าได้ตรงนี้การ์ดมึงออกมาจบการ์ดออกมาโอ้ การ์ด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 
私が貴様らをしごいてやる。
โอเคถ้าจะเกี่ยวโอ้โหเมเลโอน่าอีกหนึ่งตัว โอเคมันกำลังตีอยู่ในแล้วนี่หว่าเมเลโอน่าแต่2ตัวเนี่ยมาทำไมเนี่ยมันหลุด rate เนี่ย การ์ดก็ไม่มีการ์ดก็ไม่ได้ โอ้จะบอกว่าผมต้องมาสุ่มการ์ดแยก มันน่าจริงแต่การ์ดมันจำเป็นไง ไปยอมเสียเพชรสุ่มไปเลยก็ได้ไป สุ่มการ์ดต่อนะกดข้ามเลย ขอการ์ดแค่ใบเดียวนะ โอ้ตอนแรกนึกว่าจะประหยัดเพชรซะแล้ว โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะประหยัดเพชรแล้วนะ ที่ไหนได้ เกลือเหมือนเดิม โอ้ เพชร20,000ผม หายวับไปกับตา กับการ์ดเนี่ย ได้ตัวละครมา3ตัวนะ แต่ คือแบบผมไม่เข้าใจทำไมมันหลุดมันคือแบบมันโอ้ คือมันออกทองสามรอบเอ้ยมันออกทอง3อันติดอะ แต่มันไม่ได้การ์ดเลยอะอะไรอะ ฮะ มันเกลืออย่างนี้เกม มันไม่เหมือนตอนมันเปิดช่วงแรกๆ การ์ด ไม่ลืมตายอีกแก เพชรผมจะหมดแล้วนะ จะไม่พอสุ่มการ์ดแล้วนะ จะไม่พอหาการ์ดแล้วนะ สุ่มได้ 3-4 ครั้งเองนะ การ์ด สวย การ์ดขอแค่การ์ดอันเดียวพอ อย่าหลุด rate นะจ๊ะ นะจ๊ะขอร้องละ การ์ดเอ๋ยอย่าหลุด rate สวยการ์ดมา แฟบ ฝาหน้า โอ้ แม่ ไปต่อ ผมจะไม่ยอมแพ้ โอ้ ผมว่าผมไม่ได้การ์ดแน่เลยว่ะ โอ้สุ่มไป2ครั้ง ไป กดข้ามเลยไม่ลุ้นอะไรละ อีกหนึ่งครั้งนะเหลืออีกหนึ่งครั้งนะเพชร20,000ผมหายไปกับตาเลยนะรอบนี้ ปึ๊บโอเค รอบสุดท้ายโอเคเกลือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย การ์ด กูขอละ การ์ด เมเลโอนา ไม่เอาการ์ดตัวอื่น ขอแค่การ์ดเมเลขอแค่การ์ดเมเลโอนาสวย เอ้ยอยากจะกรีดแต่กรีดไม่ได้อยู่ในหอ โอ้ ได้โลสุดท้าย จากเพชร 20,000 กว่า เหลือ 500 โอ้ คือความจริงอะผมอยากสุ่มตู้ไง เข้าใจไหม คือผมอะอยากสุ่มตู้ตัวละครมากกว่า แต่เข้าใจไหมว่าตู้ตัวละครอะมันมีสิทธิ์ที่จะหลุดเรทได้ตัวละครตัวอื่น แต่ถ้าเราไปสุ่มตู้ตัวละครอะมันจะคุ้มตรงที่ว่า เรามีสิทธิ์ที่จะได้เมเลโอน่าอีกนะครับผม แต่สาเหตุที่ผมไม่สุ่มตู้ตัวละครเพราะว่าผมอยากให้มันเจาะจงแค่การ์ดเลยนะครับผม นะ ไป เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ได้มาอัพเมเลโอน่านะครับผม เพราะผมรู้สึกว่าคลิปมันน่าจะนานพอสมควรละ กับการลุ้นนี่แหละนะครับ นี่ อ่ะ แม่มดเราได้มาเมื่อกี้นะ 2 ตัว
見せてもらおう。
โอเค แม่มด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้าย แป๊บแป๊บ <coughs> เรียบร้อย โอเค ก็นี่เมเลน่าผมอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ด้านล่างเลยนี่ว่า แล้วก็ได้ โอ้โห ได้ตัวใหม่มา3ตัว นะ
たるんでるようだから鍛え直してやる。
ผลประกอบการก็คือเมโลน่าผมทำได้แค่2ดาวนะ สำหรับ200ใบ นะครับผม ก็คือผลประกอบการที่ผมสุ่มไปทั้งหมดวันนี้ก็ใช้ตั๋วไปประมาณ290ใบนะครับผม เพราะผมสุ่มตู้การ์ดเนี่ย ไปประมาณ90ใบนะครับผม นะ ใช้ไปทั้งหมด290ใบนะครับผม ตู้การ์ด90ตู้ตัวละคร200นะ แต่ก็ดีได้ฟาน่ามาด้วย
私に寄るな。
สีเขียวนะ เอามาเล่นได้อยู่ เพราะว่าฟาน่าเนี่ย ตัวมันเก่งมากเลยนะ แบบ skill damage หมู่โคตรแรงนะครับผม ก็คือสามารถเอามาเล่นกับทีมเขียวได้ กับนี่กับเจ๊เมโลน่าได้นะครับผม
たるんでるようだから鍛え直してやる。
นี่นะครับ ปึ๊บ สวมใส่การ์ดที่เกือบจะไม่ได้ แล้วก็การ์ดที่โคตรจะเกลือนะครับผม ก็เดี๋ยวผมน่าจะไปอัพอันนี้ให้มันขึ้น5ดาว คือยัดขึ้น5ดาวเลยนะครับ ผมว่า5ดาวเนี่ยมันเก่งมากนะสำหรับเมเลโอน่านะครับผม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่า5ดาวมันทำอะไรได้ แต่ผมไปดู YouTube มาเขาบอกว่า5ดาวเก่งนะครับผม ถึงตัวมันอาจจะไม่เก่ง PVE มาก แต่ตัวมันเก่ง PVP นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สุ่มเมเลโอน่าเนี่ยใช้ตั๋วของไปเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถบอกผมได้นะ แล้วก็ใครได้ของอะไรแบบไหนบ้างแบบสุ่มไปแล้วได้ทั้งการ์ดได้ทั้งตัวเลยภายในกี่ใบนะครับผม หรือว่าใครที่เกลือแบบผมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแชร์ประสบการณ์กันเนาะผมจะได้รู้นะครับผมว่าผมเกลือที่สุดหรือเปล่านะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเกลือนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมสุ่มตัวละครมาหลายตัวนะทั้งจูเลียสบ้าง ทั้งแอสตาบ้างเนี่ย มันเทียบไม่ได้เลยนะครับผมก็คือจูเลียสผมเนี่ยดวงดีมากนะแอตตาถือว่ากลางๆแต่เมเลเนี่ยถือว่าแบบ ลองจากแอตตามานิดนึงอาจจะไม่ได้เกลือมากแต่ลองจากแอตตามานิดนึงนะครับผมก็คือเกลือตรงการ์ดนี่แหละตัวละครไม่ได้เกลือเพราะว่าตัวละครทองจริงอ่ะมันออกตั้งแต่60ใบละแต่ผมสุ่มหาการ์ดต่อไง นะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้กันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าจะได้มาทำคลิปรีวิวเมเลโอน่าหรือเปล่านะครับผมก็รอติดตามชมนะครับผมไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม